ครับมื้อนี้ก็พามาไหว้พระครับ ที่วัดสาขากะไปติดตามชมนำกันเนาะครับ ไปชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนครับมื้อนี้วันแม่ครับ แม่บ่อยู่ แม่ไปสู่สวรรค์แล้วก็พาลูกเต้ามาไหว้พระ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสาขาพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับ วิวสวยๆเดี๋ยวผมถ่ายภาพให้ดูเนี่ยไหว้พระสวยๆครับข้างใน เดี๋ยวก็ไปดูข้างในกันครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
อนุญาตถ่ายภาพนะครับ
งดงามมาก สาครับนี่แหละครับเป็นศิลปะ แห่งวัฒนธรรมของชาวพุทธเรา สวยงดงามอลานตา สุดยอดเลยครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวเราขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้เรามีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดี๋ยวเรากราบพระเสร็จ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งบรรยากาศร่มรื่น วิวสวยๆ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับ นี่แหละครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับ ร่มรื่นสงบ เงียบ น่าจะปฏิบัติธรรมนะครับ แหล่งนี้ บรรยากาศก็ดีดี อากาศก็ดีดีครับ
จำได้ไหมที่มาปีนเล่น
เขาไม่ เขาห้ามขึ้นแล้ว เฮ้ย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 โน้แม่ก็ไม่ขึ้นแล้ว เขาไม่ขึ้นแล้วลูก ครับ แล้วเราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวประมงสมัยก่อน ว่าเขาอยู่กินยังไงทำยังไงทำมาหากินอะไรไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับ นี่แหละครับเป็นหุ่นจำลองอิริยาบถของแต่ละบุคคลในคนสมัยตะกี้ในคนสมัยก่อนนะครับ ที่ทำนาเกลือนาข้าว แล้วอยู่กันแบบสงบเรียบง่าย อันนี้ที่ไม่มีเสียงเพราะว่าเอ่อมันมีเสียงเพลงนะครับ มันกลัวมันติดลิขสิทธิ์ ก็ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นี่ก็เป็นคนกลุ่มโบราณสมัยก่อนเนี่ยวิถีชีวิตของเขา การทำนาปลูกข้าวทำนาเกลือ เป็นอิริยาบถของแต่ละบุคคลแต่ละกลุ่มที่เขาอยู่ร่วมกัน เขาสามัคคีกัน แล้วก็ช่วยเหลือกัน มีอะไรก็ พูดง่ายๆคือร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ขอแรง ขอแรงช่วยกัน มีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกัน อยู่กันแบบเรียบง่าย มีน้อยกินน้อย ก็นี่แหละครับ เป็นคนโบราณเขาก็จำลองมาให้ดูวิถีชีวิต ก็จะประมาณนี้ มันก็น่าทึ่งนะครับ ทั้งสิ่งประดิษฐ์หุ่นจำลองออกมาได้ดูลงตัว และสวยงามมาก ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอพระสมุทรเจดีย์ก็แวะมาดูชมกันได้นะครับ มากราบพระไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วก็มาดูหุ่นจำลองเล็กๆน่ารักน่ารักอิริยาบถแต่ละคน ดูแล้วมันน่าชื่นชม สบายหูสบายตา สะท้อนวิถีชีวิตคนโบราณ ก็มาเที่ยวชมได้ครับที่วัดสาขาอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ มากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างครับที่นี่ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมมาดูกันได้นะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับเด้อผ่านไปผ่านมาอีสานบ้านเฮาคนไทย คนต่างชาติคนลาวก็มาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง